สวัสดีค่ะ วันนี้แอดอยากพาทุกคนมาดูน้องทามะซาบะผู้ปุ๊กลุกปุ๊กปิ๊กหม่ำอาหารกันค่ะ น้องๆรอกันนานแล้วนะคะ คงจะหิวน่าดู งั้นเรามาเปิดฝากระปุกอาหารเทให้น้องๆกันเลยดีกว่า เทก็แล้วเขย่าก็แล้ว จะเสร็จไหมคะวันนี้น้องจะได้กินไหมเนี่ย
2,000 years later.
ได้อาหารแล้วจะช้าอยู่ทำไม ก็เทให้น้องไปเลยสิคะ อ้าว กินเลยกินเลย หลังกินเสร็จดูพุงย้อยๆของน้องๆสิคะ
Wow.
ด้วยขนาดตัวที่กระทัดรัดทำให้หลายคนต้องตกหลุมรักในความตะมุตะมิของน้อง และถ้าคุณก็คือหนึ่งในนั้นที่สนใจ และอยากเห็นความน่ารักของน้องๆแบบชัดๆ แบบเต็มตา สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย